เหตุระทึกเกิดขึ้นตอน9โมงเด็กๆน่าจะอยู่ในห้องเรียนกันแล้วนะแต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคือโอนเอ็นงอนเงนเมาครับบุกเข้าไปที่โรงเรียนโวยวายอาละวาดแล้วก่อนหน้านั้นบุกเข้าไปตบนักเรียนจนครูต้องหลบหนีกันจ้าละวันไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
ใช่
เตะขาสวนหม้อให้มันลงก่อนนะ
เขาหลายอยู่แล้ว
ว่ามื้อนั้นอยู่กับสหนำมันเฮ็ดง่ายกว่า
บ่เท่านี้บ่
นี่เป็นช่วงจังหวะที่สิ้นฤทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านเองทั้งตำรวจเนี่ยมากันครบเลยนะครับเหตุเกิดตอน9โมงที่ตำรวจสภ.เสลภูมิครับไปตรวจสอบเหตุชายคนหนึ่งเมาบุกเข้าไปก่อกวนที่โรงเรียนบ้านบาหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัด101นะครับบริเวณถนนด้านหน้าโรงเรียนไปเจอชายคนหนึ่งไม่ทราบชื่ออายุประมาณสัก 45-50 ปีสภาพดูก็รู้แล้วครับ
อืม
เมาโอ้โหนอนเมาแอเลยพูดจาไม่รู้เรื่องโวยวายเสียงดังเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปทำการคุมตัวมาที่สภ.เพื่อรอดำเนินการต่อไปเบื้องต้นรับแจ้งจากครูครับเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุชายคนนี้เนี่ยเกิดอาการคลั่งบุกเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ตบหน้านักเรียนตบหน้านักเรียนชายครูแล้วก็นักเรียนก็เลยต้องหลบหนีกันนะครับหลังจากนั้นแจ้งตำรวจเนี่ยให้มาควบคุมตัวดังกล่าวโอ้โหดีนะไม่พกอาวุธเข้าไปโอ้แต่นี่ข้างๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่เออ
ลักษณะเหมือนจะมีถือเข้าไปด้วยแต่ว่าตอนก่อเหตุเนี่ยเมาอย่างเดียวเลยคุมสติตนเองไม่ได้นะครับ
ค่ะ